สูตร ZC คืออะไร และทำไมไทอะมิท๊อกแซมบวกแลมด้าไซฮาโลธริน ZC เนี่ยมันถึงเหนือกว่าปกติ โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ สูตร ZC นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่ผสมผสานกันนะครับ เอาข้อดีระหว่างสูตร CS กับสูตร SC มาผสมกันนะครับทำให้เกิดอะไรทำให้ 1 ก็คือมันละลายน้ำได้ดีขึ้นนะครับ2นะครับคงทนต่อการเสื่อมสลายไม่ว่าจะเป็นแสงแดดลมหรือว่าฝนก็ตามนะครับ และ 3 ก็คือการแทรกซึมซอกซอนนะครับ หรือว่าการที่มันมีโมเลกุลขนาดเล็กสามารถแทรกซึมเข้าไปตัวแมลงได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาออกฤทธิ์ดูดซึมด้วยดังนั้นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กก็เลยสามารถที่จะทำลายตัวแมลงได้ดีขึ้น และดูดซึมเข้าทางปากใบได้มากกว่าปกติ และตรงนี้นะครับคือแลมด้าไซฮาบวกไทอะมิท๊อกแซมหมายความว่าเขามีฤทธิ์ในการจัดการเพลี้ยได้หลากหลายชนิดนะครับ อย่างแลมด้าไซฮาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพวกแมลงบินทั่วไปนะครับเพลี้ยต่างๆนะครับผีทรงผีเสื้อนี่ได้ดีแน่ๆและตัวไทอะมิท๊อกแซมก็จะได้พวกแมลงปากดุแมลงเต่าแมงสิงแมงแคงเพลี้ยไฟนะครับแล้วเพลี้ยกระโดดด้วย ดังนั้นใครก็ตามที่ตามหาแบบนี้อยู่นะครับมีแล้วในตะกร้าอ่อน1ลิตร1ขวดฉีดได้ประมาณ5ถัง200ลิตร ราคาก็ดีด้วย เก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ